ตอนนี้ก็
พี่เบียร์มาถอน
ถอดกระจกออกแล้วครับ แล้วก็ถอดรางออกมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ผุหมดเลย
เอาไข่พ่วง
ไอ้โค้ง
ไอ้พวงเบอร์ยัง
ไข่พ่วง
แฉกด้วยยัง
ไอ้พวงเบอร์แปดวะ
ดูดู ผุหมดเลยฮะ โอ้ย
เฮ้ย โอ้เฮ็ดหยัง
ก็ ก็ไม่ได้เห็นอย่างอยู่ๆมันตกไปเลยเนาะ
เหรอ
มันขาดมันเลยหลุดจากร่าง
เออ ว่าเห็นอย่างวะสิ
แซมเบิ้งทั้งพุทธ หันมาดิเดี๋ยวดูกระจกทั้งพุทธเบิ้งกระจก
เฮ้ยไอ้ไอ้รางตกเลยนี่แซม
ไอ้ลูกนั่นลูกลูกวะ
นี่นี่
ลงจากกัน
สองอันนะ
เอาให้ครบเด้อสี่อันเนี่ยหลุดจากนี่หมดแล้ว
เออหลุดหมดแล้วอ่ะ
ดูไปใส่นะ
นู่นอยู่ตกตรงนั้นอันหนึ่งอ่ะปึ๊กเมื่อกี้ขาวๆอ่ะ เบิ้งหาเบิ้งไว้ หาทีหลังหาไม่เห็น
นี่นี่อันหนึ่งได้กี่อันล่ะ
สอง
นี่นี่สามเนี่ย มองไว้ในนั้นแหละ นั่นน่ะ
ครบแล้ว
ครบยัง อีกอันหนึ่ง
นี่ตกตรงนี้เก็บยัง ไม่เมื่อกี้นี่ไง
ลงไปใส่
ใต้นี้มีไหม ดูในร่องในนั้นมีไหม ไม่มี ช่างเตี้ยจะทำได้ไหม <laughs> เรามาติดตามตอนต่อไป อันนี้ต้องตำแหน่งเดิมครับตัวนี้ โครงเลยแหละ หาซื้อไม่มีครับ เจอไหมแซม
เต็นท์มีอะไรมาคลุมหัวไหม มีผ้าเต็นท์อะไรใหญ่ๆได้ไหม
มีเดี๋ยวไปเอาอยู่บ้าน
เหลือเป็น
เออเดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านให้ เจอไหมแซม
ใช่ตกข้างล่างบ่หรือไม่ตก
ลูกกลิ้งหายตัวหนึ่งเฮ้ยนี่นี่นี่
น่า
อ่า
ดีนะตาดี
สายตาดี
ไม่งั้นแย่เลยแหละ
หามันมือละ
สายตาดีเยี่ยม
ผมไปถึงอาริยะพุ่นละ
<laughs> ให้เดี๋ยวจะไปเอาผ้าเต็นท์ประคลุมให้
โอเค เดี๋ยวค่อยดูแบบก่อน
อันนี้ก็เก็บไว้ข้างในก่อนเนาะ
นั่นแหละโยนโยนไปทาง
ไส้ไส้ แหมเดี๋ยวดูช่างเตี้ยจะออกแบบ
บนล่างน่าจะเท่ากันเนาะ
เท่ากันเลย
เนาะ
เฮ้ย
วัดอันนี้เอา
ตัวเนี้ย เราจะเอาไว้ยังไงเนี่ย <laughs> ผุหมดเลย
อืม ข้างในก็ดูดีนะ
ข้างในดูดีแล้วดูดีเฉพาะตรงนี้
ตีนใครเนี่ยเค็มจังอะ
<laughs> ตีนมาตีนมาจากภาค ภาคกลางว่ะ
โอ้
รถเนี่ย นี่เตี้ย เตี้ยตรงนี้ เคาะแล้วก็ทำให้ใหม่เลย
เหรอ
ปาดออก ตรงนี้เป็นรูแล้วเนี่ย ปาดออกแล้วก็
เดิมสองชั้นเราก็ปาดข้างนอกเอา พับข้างนอกเอา
โอเค เรียบร้อย ใช้เวลาค่อนข้างจะนานกันนะเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ
แบบแรกเป็นร้านแล้วเนาะ เราขับรางไว้
เดี๋ยวมันจะออกมาดี
ไปอยู่เนาะ ยังว่ามันสำคัญตัวนี้เลยเนาะ